สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาว AngelZab นะจ๊ะโอ้โห เป็นเรื่องงามยามดีนะจ๊ะ นี่เป็นถือว่าเป็นเทปแรกนะ
ที่เรา ใช่ของ
ที่เราอัดอัดคลิปกันกับรายการของเรา รายการอะไร
เมามอยกับนางฟ้า
เมามอยกับนางฟ้านะ จ๊ะนางฟ้าจีจี้มาดามยิปซีค่ะ
นางฟ้าริกาและทาโร่ค่ะ
โอเค วันนี้นะจ๊ะ ไหนๆก็เป็นการประเดิมเปิดรายการเมาท์มอยกับนางฟ้าของเรานะจ๊ะ
ค่ะ ใช
วันนี้เราก็จะสมนาคุณนะคะ
่
เป็นแฟน AngelZab ด้วยกันดูดวง
เราดูเรื่องอะไรนะนะวันนี้
วันนี้เราจะมาดูดวงรายปักษ์กันดีกว่านะคะอ่ะเริ่มปักษ์แรกนะจ๊ะ
อ่ะ
ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน
โอเคค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะจ๊ะ
ใช
ว่าค่นเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์นะจ๊ะ ถึงวันเสาร์ดวงชะตา
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงบ้างใน สิบห้า วันนี้นะคะ
อืม
วันศุกร์หรรษาแล้วจ้า มาดูดวงกันนะจ๊ะสาวๆวันศุกร์เป็นไงนี่
สันสาวันศุกร์
เป็นอย่างไรนี่ไหนมาดูสิ
ดวงจะเป๊ะไหม
เป็นเช่นไร เป็นเช่นไร โอเค ในเรื่องของการงานนะจ๊ะ ช่วงนี้แบบอย่างที่บอกอะติดต่อเจรจาวิ่งเต้นในเรื่องของงานนะจ๊ะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่กับที่ต้องออกไปนอกสถานที่ทำงานนอกสถานที่ตลอดเวลานะจ๊ะ
อ่า
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ โดยเฉพาะคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ
อืม
การเล่นหงเล่นหุ้นทั้งหลายนะ
ใช่
ส่งผลดีกับคุณมากเลยล่ะนะจ๊ะเอ่อบางคนนะองค์กรที่คุณทำงานอยู่อาจจะมีการเขาเรียกอะไรอะรีโนเวทนะจ๊ะปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะจ๊ะ
ค่ะ อืม
มีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือว่าเอ่อมีการเขาเรียกอะไรอะปรับเปลี่ยนในเรื่องของกลยุทธ์ในการทำงานเกิดขึ้นนะ
ปรับแผนผัง อืม
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
ส่วนใครที่จะหางานใหม่นะ หางานใหม่อยู่นะ ก็มีโอกาสได้นะจ๊ะ หาหาข้าวอ่าในเรื่องของการเงินการทองเป็นยังไงบ้าง ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะจ๊ะ เงินเข้านะจ๊ะ แล้วก็บางคนถ้าคิดจะขายที่นะ ขายอสังหาริมทรัพย์จะซื้อจะขายอะ
จะซื้อจะขายได้หมด
ได้ประโยชน์นะจ๊ะ ได้กำไรดี หรือบางคนคิดจะเล่นหุ้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะสมเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
มีโชคมีลาภนะจ๊ะ บางคนอาจจะซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้นะจ๊ะ หรือบางคนอาจจะไปซื้อพวกสลากออมส่งออมสินคุณก็มีโอกาสที่จะถูกนะ
ค่ะ
ถือว่าโอเคอยู่
และสำหรับความรักคนโสดนะคะ ก็จะมีชายหนุ่มมาให้เลือกถึงสองคนพร้อมๆกัน
อืม อ่าเก๋ๆอ่า
ซึ่งเราจะตัดสินใจไม่ถูก แนะนำว่าให้ใช้เวลาในการคิดนะคะว่า เอ้ย คนไหนดีกว่ากัน ซึ่งตอนเนี้ย ใช้เวลาไปใช้เวลาไปก่อนไม่ต้องรีบร้อน
อ่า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 
ค่ะ และสำหรับในของคนมีคู่แล้ว
จ้า
ก็เรียกว่าช่วงเนี้ยพากันไปเที่ยว
เออ
พากันไปใช้เงินแต่
อยู่กันไม่ค่อยติดบ้านนะ
ใช่ แต่ว่าถือว่าโอเค
เออแฟนคุณก็ดีนี่แฟนคุณก็
แต่ก็เปย์เต็มที่อะอยากได้อะไรก็เอาเลยจ้ะ
เออ
เอาเลยจ้ะ ซื้อให้หมดทุกอย่าง
เออแล้ววิถีชีวิตของคู่ของคุณแฟนของคุณมันก็กำลังจะดีขึ้นนะจ๊ะ
ใช่กันขาขึ้นนะคะ
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยแหละมาต่อเรื่องของหนุ่มๆกันบ้าง
ค่ะ ของหนุ่มๆนะคะ หนุ่มๆ
หนุ่มๆเป็นยังไง
หนุ่มๆของเราหนุ่มๆ
หนุ่มๆจ้า
หนุ่มๆวันศุกร์
หนุ่มๆจ้า หนุ่มๆเป็นยังไง อ่าอ่าอ่าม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 าในเรื่องของการการงานนะจ๊ะสำหรับหนุ่มๆที่เกิดวันศุกร์นะเขาบอกการงานของคุณมีการขยายปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่มันก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของปัญหาเก่าปัญหาเดิมปัญหาที่แก้ไม่ตกนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำอะไรใช้ใช้สติให้มากนะคิดว่าจะอ่าคนทำธุรกิจส่วนตัวจะเพิ่มได้นะแต่ว่าคุณไปศึกษาไอ้สิ่งที่คุณทำให้มันดีซะก่อนนะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยเออเพิ่มไปแล้วมันอาจจะมาลำบากใจที่หลังอะนะคะอ่าโอเคยังมีคนสนับสนุนให้การช่วยเหลือ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ ใช่
คุณอยู่ด้วยนะจ๊ะอ่ามาต่อในเรื่องของการเงินเป็นยังไง การเงินก็ใช้เงินเก่งแหละเขาบอกให้ใช้เขาบอกว่าเอางี้ละกันคุณพยายามแบบดูแลเรื่องการเงินให้ดีๆถึงจะมีคน support สนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังก็ตามเถอะนะจ๊ะ
อืม
เออมันยังมีปัญหาเก่าปัญหาเดิมปัญหาที่มันแก้ไม่ตกด้วยในเรื่องของการเงินนะเอออย่าให้ใครตังใครยืมในช่วงนี้นะจ๊ะ
อืม ค่ะ
โอเคอะแต่การเงินก็ยังไปได้ไปได้ของมันเรื่อยๆอะต่อ
สำหรับเรื่องของความรักนะคะคนโสดก็จะมีคนที่ถูกใจจะเจอสาวสาวแต่คนเนี้ยสาวคนเนี้ยเขาใช้เงินเก่งไปนิดนึงแต่เขาก็หาเงินเก่งแหละก็ช่างเขาไปแล้วซึ่งความรักอันนี้นะคะมีแนวโน้มที่จะพัฒนามากขึ้นนะคะแต่ก็ให้ดูละกันว่าปัญหาของเราที่เราเคยมีที่เราติดตัวมา
อืม เออ เออ
มันเป็นยังไงเราแก้ไขมันได้หรือยัง
เออนะ
นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะช่วงนี้ถ้าคิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากขึ้นหรือคิดจะวางแผนอนาคต
อืม อืม
คิดได้ค่ะตอนนี้แฟนคุณกำลัง ที่จะแบบว่ามีความคิดที่จะช่วยเราในสิ่งนี้ได้
อืม
ก็เราก็ช่วยกันแก้ปัญหาปัญหาที่เราแบบเออที่เรามีกันอยู่เนี่ยคือแฟนเราจะช่วยได้ตอนนี้นะคะ
อ่าโอเคจ้ะมาต่อกันที่สาวๆชาวเรานะคะเครื่องความหวังชนีทั้งหลาย
ค่ะ สำหรับนางฟ้าทั้งหลาย
ทั้งหลายทั้งปวงเป็นไงบ้างดวงชะตา
ชิว
ดีงาม <laughs> อ่ะในเรื่องของการงานการงานถือว่าโอเคนะงานช่วงนี้คุณทำแล้วก็มีความสุขดีแต่ว่างานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นงานที่ง่ายเท่าไหร่อ่ะงานแก้ปัญหาค่อนข้างเยอะนะจ๊ะต้องใช้การคิดการตัดสินใจในการเขาเรียกอะไรวางแผนงานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆนานาใช้ความเขาเรียกอะไรอ่ะจิตเมตตาความอบอ้อมอารีนะจ๊ะความใจดี่มีเมตตาเข้าข่มแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ใครมีลูกน้องบริวารช่วงนี้ลูกน้องบริวารจะดื้อพูดอะไรไม่ค่อยฟังนะจ๊ะเออเขาเรียกอะไรบางทีต้องใช้พระเดชและพระคุณผสมกันนะจ๊ะในการบริหารจัดการในเรื่องของการงาน
ค่ะ อืม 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 อ่าใช่ ใช ค่ะ อืม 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 อืม
คนทำงานด้านเกษตรกรรมสินค้าแปรรูปทางการเกษตรทั้งหลาย
หรืองานเกี่ยวกับศิลปะหัตถกรรม
อ่าอะไรทั้งหลายพวกนี้อ่าอาหารก็ได้ถือว่าให้ผลดีนะจ๊ะแต่ว่าอาจจะลูกน้องบริวารอาจจะเขาเรียกอะไรเขาเข้าออกออกนิดนึงในช่วงนี้ระวังนิดนึงละกันอ่ะในเรื่องของการเงินเป็นยังไงการเงินถือว่าดีแหละนะจ๊ะเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาตลอดนะคะคุณมีกินมีใช้ตลอดเวลานะเพียงแต่ว่า
ได้หมด อืม อืมก็ต้องทำใจนิดนึง
ภาระก็เยอะอ่ะภาระก็ค่อนข้างเยอะต้องดูแลคนนู้นคนนี้นะจ๊ะต้องแบ่งเงินไปแบบว่าให้พ่อให้แม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านะจ๊ะเงินหาได้หามาได้ก็เหมือนลักษณะว่าไม่ค่อยได้ใช้เองอ่ะแบ่งปันคนอื่นเขาซะหมดนะจ๊ะก็แบ่งๆเก็บไว้ใช้ด้วยอ่ะต่อ
อืม หลายคน ค่ะ อืม สำหรับตอนนี้นะคะคนโสดความรักของคนโสดก็เรียกว่า
ความรักเออ
ถือว่ามีคนเข้ามาเหมือนกันแหละ แต่คนเนี้ย
อืม
เขาอาจจะแบบไม่ได้ตามใจเราทุกอย่าง มันแบบอาจจะมีปัญหาขัดใจเรานู่นนี่นั่น
อืม อืม
ซึ่งถ้าเราอยากจะให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เราก็แค่ทำตัวเป็นหญิงงามใจดี อบอ้อมอารี โอ้ไม่เป็นไรจ้า โอ้ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวมันจะไปได้ดีนะคะ
เออคนเข้ามาส่วนใหญ่จะอายุน้อยกว่า
อืม ก็เด็กๆอ่ะ
บางทีเออบางทีมันลักษณะเหมือนเราต้องมีแฟนแต่ว่าเราต้องเหมือนเลี้ยงลูกไปด้วยอะบางครั้ง่
เออ ใช นะคะ
อืม
แต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะแบบว่า ไม่ปกติ
เยอะอะเยอะช่วงนี้คู่เยอะ
เยอะอะช่วงนี้จะเยอะ อืมแบบว่า
คุณต้องบางบางครั้งคุณก็ต้องเป็นผู้นำ
ใช่
คอยแบบสั่งการเขานะจ๊ะแต่ว่าก็ต้องให้ความอบอุ่นความแบบจริงใจ
อืม ใช่
อะไรกับเขาด้วยนั่นแหละอืม
ใช่ซึ่งเขาก็จะโอเคกับเราก็ถือว่าความรักโดยรวมก็ถือว่าโอเคค่ะ
นะจ๊ะ
ไม่ได้เลวร้ายอะไร
เอออุปสรรคนิดนึงสู้ๆอาจ้า ใครสนใจนะจ๊ะอยากดูดวงกับเราทั้งสองนะติดตามได้นะจ๊ะใน ดับเบิลยู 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 ดอท AngelZab ดอท คอม นะจ๊ะเบอร์ส่วนตัวไหนบอกเขาไป
สำหรับใครอยากดูดวงกับแม่หมอริกะนะคะก็
จ้ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หนึ่ง หก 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 ค่ะ
จ้าส่วนเบอร์นางฟ้าจีจี้มาดามยิปซีนะจ๊ะศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า สาม เก้า หก เก้าดูปากอีกครั้งนะจ๊ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า หก เก้า สาม เก้า หก เก้าจ้ะแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะสำหรับแฟนๆ AngelZab ของเรานะจ๊ะมันจะมี
ใช่ เราก็จะมีมาเรื่อย
เออแล้วก็จะมีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะอาจจะมีการดูดวงฟรีกันเกิดขึ้นนะจ๊ะ
ๆใช่
เอาติดตามกันต่อไปอ่ะวันนี้ลาไปก่อนมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า
เนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ